สวัสดีเพื่อนๆจากอาณาจักรคุกกี้รันทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับผม boyzteel ครับในวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเล่นแล้วก็เล่าเรื่องราวไปพร้อมๆกันสำหรับการเริ่มต้นอาณาจักรคุกกี้รันนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าคุกกี้ผู้กล้าหาญคนนี้ครับได้แหกเตาอบของแม่มดออกมาสำเร็จและตอนนี้กำลังหนีเจ้าตูบเค้กนี่ไล่ล่าจนแบบ มาเจอทางตันนี่สู้ต้องสู้แล้วไม่ไหวแล้วต้องสู้กันไปตายกันไปข้างหนึ่งเขาเนี่ยแหละ บอกเลยว่าเราก็เก่งเหมือนกันนี่ว่าชนะเฉยเลยเอาเนี่ยแหละครับผมแต่ว่า นะมันก็มีหมดแรงนะเป็นแค่คุกกี้ที่เพิ่งลุกออกมาได้นี่ก็ โหดมากแล้วนะครับในการวิ่งหนีมาไกลขนาดนี้ร่วงไปก่อนนะครับผมและก็ถูกพาตัวมาโดยคุกกี้สตรอเบอรี่ครับที่มาเจอกับเจ้านมน้ำตาลที่อาณาจักรเก่าแก่แห่งหนึ่งครับผมเป็นซากปรักหักพังเดิมที่เป็นอาณาจักรในยุคทองของคุกกี้นั่นเองแต่ว่าก็เวลาผ่านมาเนิ่นนานนะครับผมอารยธรรมก็สิ้นสุดลงและเจ้าน้องสตรอเบอรี่เนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวว่าเขาหนีออกมาจากบ้านของแม่มดได้ยังไงความสยดสยองของ การเห็นเราคุกกี้ถูกแม่มดกินไปทำให้ต้องหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตกันแบบนี้แล้วก็มารวมตัวกันที่สถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับและเจ้านมน้ำตาลเนี่ยเห็นเราคุกกี้มารวมตัวกันแบบนี้ครับผมก็อยากจะสร้างอาณาจักรโอ้โห มาเห็นคุกกี้กันแค่3คนแบบนี้ครับผมคิดจะสร้างอาณาจักรกันเลยทีเดียวเราก็พิมพ์ชื่ออาณาจักรที่เราอยากสร้างไปเลยครับผม boyzteel ครับแล้วก็ มาคุยกันต่อ เจ้าคุกกี้พ่อมดเนี่ยก็ จะได้เหรอเรามีแค่3คนนะ <laughs> มันทำอะไรได้เนี่ย3คนนะโอเคครับแต่ไม่เป็นไรด้วยความกล้าหาญของเราความสดใหม่ของเราเราอยากสร้างเราต้องได้สร้างครับทุกคนมาครับเจ้านมน้ำตาลเนี่ยเชียร์เราสุดฤทธิ์ครับผมในการจะสร้างอาณาจักรเริ่มจากบ้านกันก่อนเลยครับทุกคนในการสร้างบ้านคุกกี้นะครับผมจะได้อยู่อย่างอบอุ่นแสนหวานนะครับก็เจ้านมน้ำตาลเนี่ยเหมือนวิศวกรนะครับผมสามารถเนรมิตสิ่งปลูกสร้างซ่อมแซมสิ่งของต่างๆที่จำเป็นในการสร้างอาณาจักรให้เรานะครับผมและบ้านคุกกี้ที่แสนอบอุ่นแสนหวานของเราก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่ว่าก็มีปัญหานะครับผมเจ้านมน้ำตาลตัวอื่นเนี่ย ไปเจอป่าที่มันน่ากลัวแล้ว โดนขู่นิดเดียวก็แทบจะละลายกันแล้วนะครับผมเป็นหน้าที่ของคุกกี้ผู้กล้าหาญของเราต้องไปสำรวจแล้วไล่เจ้าพวกศัตรูออกไปจากอาณาเขตนะครับเราจะได้ขยายอาณาจักรได้นะครับผมใน ป่าที่น่ากลัวแห่งนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่าคุกกี้พ่อมดมากับเราครับทุกคนไม่ต้องกลัวพ่อมดของเราใช้เวทมนต์แข็งแกร่งมากครับผมมาดูกันว่าจะขนาดไหนนะ โอ้โหมีวงเวทแล้วฟ้าผ่าออกมาแบบนี้ครับผมแล้วก็ จะเป็นฟ้าผ่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะนั่นก็คือระยะของ skill นั่นเองเราจะเรียนรู้กันว่าคุกกี้แต่ละตัวนั้น สามารถใช้ skill ในระยะขอบเขตเท่าไหร่และเราจะทำให้ศัตรูโดนการโจมตีของคุกกี้ของเราได้เยอะที่สุดยังไงนะครับผมนี่และน้องสตรอเบอรี่ก็จะปั่นเจ้าอมยิ้มของเขาเป็นการโจมตีเคาะรัวๆแบบนั้นนะครับผมเอาละครับเราก็ จบด่านได้มา ได้เจ้าพิมพ์คุกกี้มานะครับผมเอาไว้ตัด แป้งคุกกี้ออกมาเป็นตัวคุกกี้นะ นั่นแหละเป็นไอเทมวิเศษเป็นไอเทมวิเศษเดี๋ยวเราจะได้รู้กันต่อไปสำหรับการใช้ไอเทมชิ้นนี้แน่นอนครับผมเราคุกกี้เนี่ยก็หลงหลงลืมๆกันไปแล้วว่า พวกนี้ใช้ทำอะไรแต่ว่ามีผู้รู้อย่างเจ้าโนมน้ำตาลนะครับผมเคยเห็นอารยธรรมเก่าแก่มาก็รู้ว่าเจ้าเนี่ยมันคือคุกกี้คัตเตอร์สามารถ เรียกอัญเชิญคุกกี้ออกมาได้นะครับผม เอาละครับเราก็จะได้ ลองสุ่มกาชากันในการฝึกฝนครั้งนี้ครับผมเราก็จะ มาสุ่มกันว่าจะได้คุกกี้อะไรมาเป็นพรรคพวกในการฟื้นฟูอาณาจักรครั้งนี้ครับ มาครับผมไปที่เตาอบแล้วก็จัดการ ปั๊มคุกกี้ออกมาแม่มดตาหวานแบบนี้ครับ แน่นอน เป็นคุกกี้ที่ทุกคนได้การันตี epic อยู่แล้วนะครับสำหรับครั้งแรก กลายเป็นสีรุ้งแบบนี้แล้วก็ อบออกมาครับทุกคน เตาสีรุ้งไฟสีม่วงแบบนี้ ได้คุกกี้แสนสวย ออกมาเป็น รสพริกนะครับผม chili pepper cookie นะครับผมออกมาแนวแบบโจรๆนะเจ้านี่นะ ก็จะแบบโวยวายขโมยนู่นขโมยนี่นะครับผมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนื่องจากว่า เหมือนอยู่กันคนละโลกนะครับผมแต่ถูกอัญเชิญออกมาก็โมโหนะมาอยู่ที่นี่มันมีอะไรให้ขโมยนะครับผมก็ ทำไมต้อง อัญเชิญมาในที่แบบนี้มีอะไร ให้เขาได้ ใช้ ทักษะของเขานะครับผมก็เลยเอาละครับได้เรื่องแล้วครับผมที่ ซากปรักหักพังมีเจ้า คนน่ากลัวไปขโมยของครับผมคราวนี้แหละเราจะได้ ตามล่าเจ้าคุกกี้ ฝั่งแม่มดนะครับผมที่มาขโมยของในซากปรักหักพังนะ และเขาก็เจอกับมงกุฎนะครับผมและแน่นอนจะขโมยของในอาณาจักรเราไปเราไม่ยอมหรอกแล้วเจ้าตูบเค้กก็เอาเจ้ามงกุฎไปแล้วครับทุกคนการไล่ล่าก็เริ่มต้นขึ้นครับในด่านที่1ครับผมอาณาจักรของเราได้ level up ไปเป็นที่เรียบร้อยและเราก็จะสำรวจโลกกันแล้วครับ
케이크들 깨가 저기 보인다.
ออกมาจากอาณาจักรเรามีอะไรอยู่บ้างบนแผนที่โลกของคุกกี้นี้มาครับผมเราก็จะได้เริ่มต้นกันในป่าเค้กโรนี้เลยครับผมแน่นอนเพื่อนเราถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็จัดตำแหน่ง formation ของทีมให้เขาเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องพริกเนี่ยก็อยู่ในแนวกลางนะครับผมเป็นแนวเดียวกับเจ้าคุกกี้พ่อมดนะและกล้าหาญแล้วก็สตรอเบอรี่ก็เป็นแนวหน้านะเจอกับเจ้าตูบเค้กอีกแล้วฟาดกันไล่เวทกันกระจุยกระจายเอาแล้วครับรู้สึกว่าเราเลเวลสูงขึ้นจะง่ายขึ้นแล้วมาโอ้โหน้องพริกกระโดดไปข้างหลังนู่นเลยนะครับผมระยะ skill เขาไกลมากเลยเห็นไหมเจอศัตรูที่อยู่แนวหลังนะครับน้องพริกจะกระโดดไปจัดการฟาดให้เลยนะครับผมก็รุนแรงนะจัดการไปได้อยู่นะครับผมเอ้าเจ้าตูบขโมยมงกุฎมาแล้วครับผมแล้วมีเรียกพี่ใหญ่มาด้วยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจอบอสครับผมแบบนี้ร่ายเวทใส่ก่อนเลยแล้ว tackle ใส่เจอฟ้าผ่ารัวๆโอ้โหความฟ้าผ่านี่รุนแรงนะครับผมเห็นไหมครับเราใช้ระยะ skill ให้เป็นประโยชน์แล้วจะได้ damage ที่จัดการศัตรูได้หนักหน่วงที่สุดนั่นเองนะครับผมและการไล่ล่ายังไม่จบครับแม้จะได้3ดาวไปแล้วใน stage แรกครับผมเรามาล่ากันต่อสำหรับ stage ที่2ครับเจอกับคุกกี้ใครยืนอยู่น่ะหน้าตาเป็นเหมือนพระราชาอะไรสักอย่างนะครับผมมาดูกันว่าในนี้เขาจะเจอกับใครอ้าวนี่มันกลิ่นอายคุกกี้รันเก็บเหรียญสมัยก่อนกระโดดกระโดดกันแบบนี้เลยนะครับผมความคิดถึงเกมนี้นะครับผมใส่กิมมิกมาได้น่ารักน่าชังหูเจ้าตูบเค้กทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะเอาละครับผมจัดการฟ้าผ่าไปแล้วแล้วก็ tackle โหยังไม่พอเลยนะยังไม่ตายเลยโห skill 3รวดถึงจะยอมร่วงไปนะครับผมเอาละ skill cooldown นะครับผมใช้ได้แค่บางคนนะแล้วก็จัดการเจ้าตูบไปได้นิดๆหน่อยๆเข้ามาซัดได้แค่นี้เสียเลือดไปเยอะพอสมควรสำหรับสตรอเบอรี่แล้วก็กล้าหาญนะครับเอาลูกไฟเก็บแล้วพุ่งทะลุเจ้าตูบเค้กไปฝูงหนึ่งครับผมและมาหยุดอยู่ที่อีกฝูงหนึ่งแบบนี้เข้าไป tackle แล้วจัดการฟ้าผ่ารัวช็อตตายกันให้หมดเรียบร้อยครับผมยังไม่ final wave นะอ้าวเจอกับคัสตาร์ดคุกกี้ที่3นะครับผมนะเจอกับเจ้าตูบแล้วทักทายกันเป็นเพื่อนเฉยเลยเห็นว่ามีมงกุฎเหมือนกัน <laughs> เอาละครับเราก็ยังตามล่าเขาอยู่แต่ว่า หนีไปอีกแล้วนะครับผม จนได้เลยนะ และการไล่ล่าก็ยังคงดำเนินต่อไปและเพื่อนร่วมทางที่เราได้เข้ามาเป็นพรรคพวกก็คือเจ้าคัสตาร์ดคุกกี้รุ่นที่ 3 นะครับผมเอาละครับ 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับผมและ quest อะไรต่างๆก็เคลียร์และการกลับไปที่อาณาจักรนี่เราได้มงกุฎแล้วเหรอ กลับอาณาจักรกันเฉยเลยนะครับผม แล้วก็ได้เพื่อนมานี่แหละ เจ้าเพื่อนนี่ก็จะ เป็นสายเลือดราชวงศ์นะครับผม ก็เรียกว่า โอ้โห เข้ากับสถานการณ์ที่เราจะทำการสร้างอาณาจักรนี่แหละพระราชาของเรา แต่เจ้าคุกกี้พ่อมดเนี่ยเดินทางมาไกลนะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วก็หิวกันทั้งหมดเลยนะครับ เจ้าโนน้ำตาลก็ได้แนะนำว่าถ้าหิวแล้วก็อาหารของคุกกี้เนี่ย
주머니 두둑 한 녀 석 어디 없어?
ก็เป็นเจ้า candy แสนหวานนั่นเองนะครับผมในการ up level ให้กับเราคุกกี้ของเราแข็งแกร่งขึ้นได้ครับผมก็กดไปเลยครับว่าจะใช้กี่ชิ้นเข้าไปครับให้ level up ก็จะได้ค่า status
좋 아, 현상들이 떠올랐군.
อะไรแข็งแกร่งขึ้นมาและสามารถเข้าไปตามล่ามงกุฎกันได้ต่อเลยนะครับผมและ quest ก็สำเร็จครับการพูดคุยกันของเหล่าผู้ก่อตั้งอาณาจักรก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับผม
어때?
เหล่านมน้ำตาลเนี่ยก็ ยินดีปรีดาครับว่าเหล่าคุกกี้มา รวมตัวกันแบบนี้มันเป็นเรื่องที่โคตรน่ายินดี เพราะว่าเขาก็จะได้เริ่มสร้างอาณาจักรให้กับเหล่าคุกกี้นั้นได้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แม้จะเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างเจ้าคุกกี้คัสตาร์ดรุ่นที่ 3 นะครับผมก็ต้องลงมาทำงานหนักกับเหล่าคุกกี้ผู้ก่อตั้งอาณาจักรนี้ด้วยกันนะครับผมจะได้ นะ เป็นแรงงานกันก่อนนะครับผมเอาละครับสำหรับเกม คุกกี้รัน คิงดอม ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมหน้าที่ของเราก็คือการหาตัวละครครับผม level up ให้กับอาณาจักรไปที่เลเวล3ครับมาที่ Setting ไปที่ Info แล้วก็จำเจ้า Dev Play ID อย่างคำว่า guest ขีดภาษาอังกฤษนะครับผมตามด้วยตัวเลข จำไว้นะครับผมและนำไปกรอกโค้ด ในการรับคริสตัลฟรีก่อนเลยครับผมเปิดตัวเกมเขามีให้ใส่ โค้ด 16 หลัก 2 โค้ดครับอย่าง Welcome to Kingdom อันนี้ 500 คริสตัลนะครับผมและอีก 1 โค้ดก็จะเป็น Kingdom We Love You นะครับผมเมื่อเราใส่เจ้า Dev Play ID ที่เป็น Guest ตามด้วยตัวภาษาอังกฤษตามด้วยตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จัดการ รับของให้เรียบร้อย จากนั้นกลับเข้าเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะ มี 2 โค้ดนะ มี Welcome to Kingdom แล้วก็ Kingdom We Love You นะครับผมกลับเข้าเกมอีกครั้งหนึ่ง เราจะรับคริสตัลกันทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลเลย เราจะมีอยู่ประมาณ 12,000 คริสตัลนะครับผมเป็นปริมาณที่เยอะพอจะทำการ reroll ID ให้เราได้คุกกี้ที่แข็งแกร่งในการ
여러분 의 모험 에 행 운이 깃들 길.
เริ่มต้นสร้างอาณาจักรไปด้วยกันนะครับผมและนี่เป็นรางวัลที่เยอะมากๆเลยนะครับ เราก็มาครับ อัญเชิญคุกกี้กันครับผมทุกคนเกลือยับยับเกลืออีกแล้วยับยับเกลือมีอะไรให้เราบ้างไม่มีนะครับ แต่ก็ยังเป็นคุกกี้ระดับ rare มาครับของจริงแล้ว เอาละโอ้โหตาหวานเฉยตาหวานเฉยแค่สตรอเบอรี่เข้ามาเปิดกรงให้ยังไง มีกรงเตาอบคาสตาร์ดลูกคุกกี้ยังไงครับ มีคุกกี้ epic มีคุกกี้ epic ครับ ขอเด็ดๆแจมแจมไม่ใช่สิ ไม่ใช่เศษ เป็นคุกกี้เลยมาครับผม mint choco แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ เป็นตัว support กับตัว buff นะ เอาละครับ มาสามแบบนี้แต่แม่มดตาแดงไม่ไหว ไม่ไหวเกลืออย่างแน่นอน ไม่ไหว เรียบร้อย เกลือเป็นที่เรียบร้อย เอ้า เมื่อกี้คัสตาร์ดกับโคลเวอร์ตาหวานแบบนี้ ได้ครับ ได้ครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งครับ ใครครับ มาลุ้นกันเปิดมากระรอกบิน กระรอกบินไม่เอาเจ้าหญิง เจ้าหญิง มา มา ใครอีก โอ้โห ยังอีกไหมมาอีกหนึ่ง เร็ว มาแล้ว ใครเนี่ย โอ้ Dark Choco นะครับผม เป็นตัวนี้เก่งนะ เอาละครับผม ยังไม่เพียงพอนะ จริงๆ จำนวนเท่านี้มันยังไม่พอที่เราจะเล่นได้นะครับ แล้วถ้าจะพูดถึงคุกกี้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับแนวกลางเนี่ย
이 마법은 정 말 도움이 안 됩니 다.
ตัว damage ต้องเป็นคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับผมติด top เลยนะครับสำหรับ damage และที่สำคัญคือเจ้าชะเอมครับ เป็นตัวละครที่ drop ยากด้วยเนื่องจากไม่มี Pick Up Rate นะครับผมนะเป็นคู่แนวกลางที่แข็งแกร่งมากๆคู่นี้ และตัวละครแท้งที่คนหากันมากที่สุดก็คือคุกกี้รสนมครับผม หรือจะเป็นมาร์แลนด์ก็ได้นะครับ ใครที่สุ่มได้สักหนึ่งตัวละครแนวหน้าเป็นมาร์แลนด์เป็นคุกกี้รสนม หรือจะเป็นดาร์กช็อกโก้นะครับผม แต่เขาคนนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวทำ damage มากกว่าแทงนะครับผมก็ต้องระวังการใช้งานเขาไว้นิดนึงนะ ต้องยืนคู่กับรสนมหรือมาร์แลนด์จะดีที่สุดนะครับผม ส่วนตัวละคร heal ที่แข็งแกร่งที่สุดในนาทีนี้ครับ ไม่มีใครเกินเขาอีกแล้วกับ น้องสมุนไพรนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆแล้วและพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่ตัวละครที่จะเปิดได้ง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าคุกกี้รสอื่นนั้นไม่ได้ถูกเพิ่ม rate แบบเอสเปรสโซ่คุกกี้นะครับผมมีเจ้าเอสเปรสโซ่นี่แหละที่ rate สูงกว่าชาวบ้านอยู่ที่ 1.44% นอกนั้นอยู่ 0.09 ในตู้ Pick Up Rate ของเอสเปรสโซ่นะครับผมถ้าอยากได้ตัวละครอื่นนะ ต้องสุ่มแบบนี้นะครับผม ซึ่ง rate มันก็เพิ่มมาแค่ 0.169% เท่านั้นถ้าเชื่อตัวเลขนะ มันก็จะต่ำเตี้ยมากๆ เป็นเหตุผลที่เราต้อง reroll จนกว่ามันจะได้ทีมที่ดีที่สุด เราสามารถเล่นได้และอัพตัวละครไปยาวๆ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครอีกในอนาคตนั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวละครที่หวังไว้ไวๆนะครับ ส่งท้ายกันไปด้วยภาพ ID หลักที่ผมเล่นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เปิดเกมมาด้วยเจ้าคุกกี้รสนม คุกกี้สาวเจ้าป่า แล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับ ที่เป็นคุกกี้ที่แข็งแกร่งในงบ 12,000 คริสตัลแรกนะครับ นอกนั้นผมก็จะสุ่มมาเสริมกำลังกันต่อไปเพื่อย่นระยะเวลาให้ผมได้เริ่มต้นเล่นเกมนี้ได้เร็วขึ้น ใครที่ยังรีอยู่ก็ตัดสินใจสัก ID มาสนุกด้วยกันได้แล้วนะครับผม